สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวโหน่ง ชะชะช่าฉลองวัน เกิดพร้อมหน้าลูกสุดอบอุ่น แต่โดนจับสังเกตที่แคปชั่น ชีวิตจริงไม่ได้ตลกเหมือนในทีวีสำหรับนักแสดงตลกอารมณ์ดีโหน่ง ชะชะช่า ที่ช่วงนี้เจอวิกฤตทั้งเศรษฐกิจและพิษโควิด -19 สาดลมจนแทบจับ อย่างก่อนหน้านี้ก็ออกมาตัดพ้อจนแฟนๆเพื่อนๆวงการบันเทิงอดเป็นห่วงไม่ได้ ล่าสุด ตลกดังได้เผยภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้าครอบครัวลูกๆแต่กลับไร้เงาสีภรรยา ยกเค้กเซอร์ไพรส์พ่อโหน่งพร้อมแคปชั่นว่า HBD นะโหน่ง ชะชะช่า ขอบคุณนะลูกๆทั้ง3ดูแลลูกค้าและร้านให้ดีมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าที่มาร้านเรา และดูแลร้านแทนพ่อด้วยนะ ไอ้3ตัวตรง เดียรีโบ และยังโพสต์อีกว่าถ้ารถไฟขบวนนี้นั่งแล้วมันไม่มีความสุขผมก็ต้องลงไปนั่งขบวนที่นั่งแล้วผมมีความสุขที่สุดแต่ก่อนจะลงผมก็ต้องให้ความสุขความสบายกับขบวนที่ผมนั่งมาให้มีความสุขก่อนที่ผมจะลงไปนั่งขบวนต่อไป โดยไม่ต้องห่วง ขบวนที่ผมนั่งมาด้านเพื่อนๆดาราและแฟนคลับต่างคอมเมนต์อวยพรและให้กำลังใจ ตลกดังจำนวนมาก หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ